สวัสดีค่ะ จากช่อง YouTube สวนฤาษีผสมชัยภูมินะคะ วันนี้มีลูกค้าสั่งฤาษีผสมมานะคะ ด้านหน้าเป็นต้นฤาษีผสมนะคะ กระถาง 5 นิ้ว ชื่อว่าบอนนี่โกนะคะ จะมาบอกวิธีการแพ็คง่ายๆนะคะ แบบนี้เลย ทิชชู่นะคะ ชุบน้ำ แล้วก็ ยัดไปในกระถางให้เต็ม แล้วก็ห่อด้วยถุงพลาสติก พันเทป แล้วก็แบบนี้เลยค่ะ เอากระดาษแข็งนะคะ มาห่อ ให้เหลือสักครึ่งของกระถางนะคะ เพื่อที่จะได้พันเทป แล้วก็จะให้เขาติดแน่นนะคะ ไม่ขยับ ไม่หลุด กระถางไม่เสียหาย ต้นไม้ไม่เสียหายนะคะ แล้วก็จะพันไปรอบๆแบบนี้เลยค่ะ วันนี้มีส่ง 4 กระถางนะคะ ลูกค้าสั่งเข้ามา สบายๆชิวๆค่ะวันนี้ บางวันก็จะเยอะหน่อยนะคะ แต่ว่าเอาอยู่ค่ะ แพ็คจนคล่องจนชินแล้วนะคะ แรกๆก็จะแบบโอ้โหกล่องหนึ่งก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยค่ะ แต่ว่าอันนี้คือเราชำนาญแล้วนะคะ เซฟต้นไม้ให้มากที่สุดนะคะ ก็พันรอบๆอย่างเงี้ยค่ะ คือให้แบบอยู่ตรงกลางระหว่าง กระดาษแล้วก็กระถาง ให้ติดเทปทั้งสองอย่างนะคะ เพื่อที่จะรัดไม่ให้เขาหลุดออกจากกัน นี่กระถางที่2เรียบร้อย ต่อไปกระถางที่3นะคะ เหมือนเดิมค่ะ ทำเหมือนเดิมนะคะ จนครบ ติดก้นเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ เพื่อไม่ให้เขาหลุดค่ะ นี่กระถางสุดท้ายแล้วนะคะ ท่านใดยังไม่เคยก็ลองทำตามดูนะคะ ยังไม่เคยแพ็คก็ลองทำตามดู เราจะเน้นขายออนไลน์นะคะ ก็คือแพ็คส่งลูกค้าแบบนี้ค่ะ เป็นประจำ ไม่เสียหายนะคะ ปลอดภัย 100% ค่ะ ถ้าต้นไม้เสียหายเราก็เคลมให้ลูกค้าเป็น แบบนานๆเจอทีนะคะ นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อย ยัดเข้ากล่องเลยค่ะ เอาให้แบบพอดีกล่องนะคะ กะขนาดว่า4กระถางพอดี อันนี้ก็จะเป็นกล่อง เหล้านะคะ ใส่พอดีถ้ามันมีช่องว่างเราก็สามารถมีกระดาษอะไรเศษเราก็ยัดไปได้ค่ะ แต่ไม่ต้องให้มันเอาก็ชิ้นใหญ่หน่อยนะคะ จะได้ไม่หลุดลงไปใน ต้นไม้ค่ะ